สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ๆนะคะ วันนี้นะคะ น้องน้ำมนต์กับแม่นะคะ จะออกเดินทางเที่ยวนะคะ วันนี้ เราจะเดินทางไปเที่ยวทุ่งนานะคะ น้องน้ำมนต์รู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะ
บ่รู้ดอก
รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ ตอนนี้เด็กอ้วน
เออเอาสั้นๆ
อ้วนรู้สึกตื่นเต้นมากเลย อ้วนดีใจค่ะ อ้วนดีใจ
กูนิ่งอยู่เฮ้ยนิ่งอยู่
น้ำมนต์เป็นเหมือนอย่างผ้าพับไว้นะคะ เอาจะไปอย่างเดียวเลยค่ะ
ตัวเตรียมแล้วตัวเตรียมแล้ว
คือบอกใส่ข้อไปนั่น
บ่ใส่บ่ใส่
โอ้โอ้โอ้ย คือสิหาวแห้งเถอะอ้วนเอ้ยเบิ่ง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 อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะ
จากก่อน เร็วมันมันมัน
อ่ะมานี่ก่อนมาสวัสดีก่อนน้ำมนต์ กินของเติมพลังก่อนเร็ว
เอา
รอทางมันรอทางมันรอทางมัน
เอาเอา
โอ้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 ยหนูเป็นอะไร โอ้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 
ทางมันเดี๋ยว
อ่ะ
จ้าก่อนเร็ว
อ่ะจ้าก่อนลูกจ้าก่อนแม่น้ำหวานจ้าแทน
จ้าก่อนจ้า อู้มันหาวมันอยากออกมันบ่จ้าเลย เฮ้ยมืออะไรคือสีน้ำตาลวะ
<laughs> วันนี้ไม่ไม่จ้าเลยนะคะ ดีใจจะได้ออกเที่ยวค่ะ วันนี้นะคะ ใจเย็นลูกใจเย็น ตอนนี้เราก็เดินมา ออกจากหน้าบ้านมาแล้วนะคะแม่แม่ เดินมาจากหน้าบ้านแล้วค่ะ ไปไหนมาไหนก็ ประมาณนี้นะคะ มีองครักษ์นะคะ เดินสวยงามสง่างามมากเลยนะคะ แม่น้ำหวาน ส่วนคุณน้ำมนต์นะคะโอ้ดูทำดูทำ ดูทำ เอาเอา เอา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 
ไหนคนอยู่กันนะ
เอา เอาค่ะเอา
อย่าออกกล้องนะครับ
อย่าออกกล้องนะคะ ไปแล้วค่ะ เราจะเดินไปเรื่อยๆนะคะ เดินด้วย พักด้วยนะคะ ดูตูดแม่น้ำหวานและน้องน้ำมนต์ นะคะ ตอนนี้นะคะ เราถึงที่พักแล้วนะคะ <laughs> ยายนะคะยายกลัวน้ำมนต์นะคะยายถอยหลังเลยค่ะ ไม่รับแขกเลยค่ะยาย เจอเจอยายบุญมีแล้วนะคะ ยายกลัวน้ำมนต์น่ะ <laughs> ยายไม่มองหลานเลยค่ะ ยายอยู่ต้นไม้ใหญ่เลยนะคะยาย วันนี้เรามาไกลหน่อยนะคะ ยายบุญมีมองนะคะได้แต่มองนะคะ ดูหลานนะยายไม่ใช่วิ่งหนีหลานนะล่ะ <laughs> ยายอย่าวิ่งหนีหลานเด้อ <laughs> ยายมองใหญ่เลยค่ะแม่แม่ นี่ค่ะ เสียงรถนะคะเสียงรถควันไหลดังมากค่ะ วันนี้เรามีต้นไม้ใหญ่เลยนะคะ เมื่อกี้ ที่เราเดินมานะคะที่เราไม่ได้ถ่ายนะคะคือแบบ น้ำมนต์ <laughs> ซามาค่ะ <laughs> วิ่งอย่างเดียวเลยจะวิ่งอย่างเดียวเลย นู่นค่ะนู่นนู่นคือไปขอนใหม่ขอนไหวแล้วบัดนี้โอ้ยดีแล้วลูกผู้ขาเธอ นะคะเราจะปลูกต้นไหนเลือกได้เลยนะคะ มีต้นไม้เยอะมากวันนี้ อ่ะอ่ะ ดูน้ำมนต์ ใจเย็นลูกใจเย็นถึงแล้วดูต้นไม้ใหญ่นี่แหละ
จะลาบปลอดปลอดภัยจะลาบ
แต่ละโมมี
น้ำมันกับผูกโซ่ไปเนาะ
เราต้องเช็คก่อนนะคะ
เอามาจะมาผูกขากัน
น้ำมนต์ดีใจมากเลยเห็นไหม
สูงบนสูง
อ่ะสูงเบิ้ลสูงยางสวัสดีค่ะก่อนถึงที่หมายแล้ว
มียาดี
มียาดีด้วยค่ะ
มันมาพี่ด่ากันเร็ว มันมันมัน จ้าจ้าสวยจ้าสวยเอ
จ้าเออถึงแล้วเก่งจังเลย
อ จ้าสวยจ้าจ้าสวยจ้าสวย จ้าสวยเออ ไป
รอไปรอไป
จ้าสวยจ้าสวยก่อนจ้าสวย จ้าเออเก่งมากเลย
รอไป
ว่านว่านอ่ะโอ้นักเลงขาหลัง
อ่ะ มีนักเลงขาหลังด้วยค่ะแม่แม่ รอไปรอไป
เราจะได้ยี่มันจะได้ขาแมงมองหัวนี่ มาที่ละละ
เอามากินนมกินนมก่อน
เดี๋ยวก่อนเร็ว จ้าสวยเร็ว
โอ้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 จะไปหยอกคนมดเหรอมัน โอ้โอ้โอ้ โอ้ย
เอาไปหันไว้ ได้ไหม
โอ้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  โอ้
อย่างนี้ผูกไปเลย เรียกว่า
แต่ว่าถูกที่แล้ว
อืมมีของกลางมีสองคน
ลาเหลืองมากเดี๋ยวลูกเดี๋ยวให้ผูกแม่ก่อน ให้ผูกแม่ก่อนแล้วหนูก็จะได้ปล่อยแล้วลูก
มันมันไม่ปูนี่
ผูกแม่ก่อนลูกผูกแม่ก่อนใจเย็น
เอาแม่นไปผูกกัน
น้ำมนต์ใจเย็นลูก
ไปลงไปอย่าง
ได้เที่ยวแน่นอนลูกได้เที่ยวแน่นอนวันนี้ได้เที่ยวแน่นอนค่ะ
ตัวเมียมันยาวอยู่
เออเอา
ได้อยู่
โอ้โอ้โอ้
ไปได้ไกลอยู่
หางลอย
โอ้
ดูเถอะน้อง
เอา
กูท่านได้ผูกตัวลูกมันเลย
จ้าสวย จ้า
เอา
สวยเอาเลยวะ
ไม่เอาเลยนะคะดีใจที่ได้ถูต้นไม้แล้วนะ ทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะคะแม่แม่ อ๋อแม่น้ำหวานได้คลายเครียดเลยนะคะนี่ ได้ถูต้นไม้นะคะ แม่ได้ขึ้นสวรรค์แล้วนะคะตอนนี้ มีความสุขหลาย กับบรรยากาศร่มรื่นมากเลยค่ะตรงนี้นะคะเราเลือกที่ได้สบายมากเลยค่ะวันนี้ ต้นไม้นะคะ โอ้ยน้ำมนต์จะ ฮะ คือเราใส่โซ่ยาวนะคะเพื่อจะให้น้องกับแม่ได้เดินเที่ยวเดินกินหญ้า ดูไปหยอก นางไปหยอกควันนาดแล้วค่ะ
อยู่ผมไม่รู้อยู่ดี บ่ยันมันเรียนไปเรียนมานี่มันเขย่าหน้าเดียวกัน
อ่ะอ่ะ
เรามาคุยธรรมดาดิ
อ่ะ
อาจารย์กัน เฮ้ย คน คนอ่ะเรียนดินอีก
โอ้ย อ่ะ
เอาจากกัน เอาเอา
ไม่สนไม่สนอยากเล่นอย่างเดียวเลย
ไปเลยเดี๋ยวต้องมากิน
อยากเล่นอย่างเดียวตามคนนาดแล้วค่ะอยากตามคนนาดแล้ว <laughs> วันนี้ก็ได้พามาเที่ยวนะคะแม่แม่วันนี้ก็ได้พามาเที่ยวที่ ทุ่งนานะคะปล่อย ธรรมชาตินะคะปล่อยให้เขาอยู่กับแม่เขาตามธรรมชาติเลยนะคะ กินหญ้านะคะกลางทุ่งนะคะหญ้าที่เกิดใหม่ๆนะคะเขียวๆนะคะ ให้เขาได้ไปกินให้เขาได้ วิ่งเล่นนะคะ น้ำมนต์อยู่นิ่งไม่เป็นค่ะ ไปแล้วนะคะไปแล้วไปแล้วนู่นโอ้โอ้ อยู่ในพุ่มไม้แล้วค่ะแม่แม่ เอา เอา เอาหัวเข้าไปในในพุ่มไม้ <laughs> น้ำมนต์ชอบชอบมุดชอบอยากรู้อยากเห็นนะคะชอบไปเรื่อยเลยนะคะ ตอนนี้น้องก็ถึงที่หมายอย่างปลอดภัยนะคะ แต่ก็จะซนๆหน่อยนะคะแม่แม่ โอ้ <laughs> จะไปไหนลูก น้ำมนต์จะไปไหน เออน้ำมนต์ น้ำมนต์สนุกไหม สนุกไหมลูก <laughs> สนุกไหม ไหนเล่นใหญ่เลย ตื่นเต้นไหมลูก เฮ้ยตื่นเต้นใหญ่เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะแม่ควาก็ต้องขอยุติไลฟ์ คลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะแล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ฝากแม่ๆนะคะเป็นกำลังใจให้กับช่องพังน้ำมนต์และแม่น้ำหวานด้วยนะคะ กดกระดิ่งกด subscribe นะคะเพื่อรับชมคลิปดีๆนะคะจากน้องน้ำมนต์และแม่น้ำหวานนะคะ แล้วเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในคลิปตอนเดินกลับบ้านนะคะ